สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำอะไรเอ่ย อันนี้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ แช่น้ำไว้ สามถึงห้า ชั่วโมงหรือทั้งคืนก็ได้ แล้วมาล้างน้ำออกให้สะอาดจนใสนะคะ ล้าง สามถึงห้า น้ำ อันนี้ล้างไปแล้ว ห้า น้ำนะคะ หลังจากนั้น ก็จะเทใส่ หวดนะคะ หวดนึ่งข้าวเหนียว ใครไม่มีใช้ ซึ้งรองผ้าขาวบางนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้มีหวดก็เลยใช้หวด หลังจากนั้นก็นำไปนึ่ง สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ จนถั่วสุกค่ะ นี้ถั่วติด ก็เอาน้ำใส่ เรียบร้อยนะคะ ไปนึ่ง ใช้ไฟกลางถึงไฟแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็มาเช็คดูว่าสุกหรือไม่นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย อย่างนี้นะคะ ระหว่างนำเข้านำถั่ว กระเทาะเปลือก ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกไปนึ่งนะคะ ยี่สิบ นาทีเราก็มาเตรียมส่วนของไข่ กะทิ น้ำตาลเกลือนะคะ ใส่ไข่เป็ดสามฟอง ถ้าไม่มีใช้ใส่ไข่ไก่ก็ได้ อันนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ เกลือ แกงครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย แดง แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบหวานก็ใส่เยอะ ไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้ไม่ชอบหวาน ใส่สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่หัวกะทิ ที่คั้นไว้แล้วนะคะ เราใส่ช่องฟิตไว้ เป็นขวด ประมาณ ร้อย ร้อย มล นะคะ หลังจากนั้นก็ คนให้ น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ เข้ากัน ต่อไปก็เป็นการขยำให้ไข่เข้ากับน้ำตาลกับเกลือ แล้วก็เอาใบเตยสี่ห้าใบล้างสะอาด ขยำเพื่อให้ไข่หอมใบเตยนะคะ ให้ขนมเรามีกลิ่นใบเตยด้วย ขยำให้ใบเตยช้ำนะคะ จะได้กลิ่นออกมาหลังจากนั้นก็กรองนะคะ กรองด้วยกระชอนเพื่อเอาเศษใบเตยออกนะคะ บีบเอาน้ำไข่ออกให้หมดนะคะ ก็จะได้เนื้อไข่ที่เนียนไม่มีเศษผงนะคะ อ่ายกขวดเข้ามาแล้วนะคะ ทดสอบดูว่าถั่วสุกไหม ก็ลองบี้ดูนะคะ บี้ได้ แปลว่าสุกนะคะ หลังจากนั้นก็นำถั่วไปบดหรือตำนะคะ ของเราจะใช้วิธีวิธีตำนะคะ เพราะว่าขี้เกียจล้างเครื่องบดนะคะ ก็จะนำไม้ตีไม้ตีพริกนะคะ มากดกดกด ถั่วร้อนๆก็จะแหลกแบบง่ายดายนะคะ ไม่ต้องเอาลงครกก็ได้ จะได้ไม่ต้องล้างหลายอย่าง กดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็ถั่วละเอียดแล้วนะคะ เมื่อกี้ตำด้วยไม้ตีพริก ก็นำมาใส่กระทะนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ อันนี้ใช้เตาฟืน แล้วก็นำกะทิไข่ เกลือน้ำตาลที่เราคลุกเคล้าแล้ว ใส่ลงไปนะคะ กรองเรียบร้อย ขยำด้วยใบเตยด้วย หลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแห้ง แห้งปานกลางนะคะ แล้วค่อยจัดใส่ถาด คนไปเรื่อยๆอ่า ประมาณตักได้อย่างนี้ก็เอาใส่ถาดได้เลยนะคะตักใส่ถาดเล็กนะคะ เพราะเราใช้กินกันสองคนจะไม่ทำเยอะนะคะ เกลี่ยให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็นำไปเข้าเตาอบ ใช้ไฟสองร้อยนะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ ประมาณยี่สิบนาที แต่บ้านเราจะใช้ ใช้ฝาอบนะคะ บ้านเราจะใช้ฝาอบนะคะ ไฟสองร้อย เอาสิบห้านาทีพอ แล้วจะมาเปิดดูก่อนนะคะ ว่าสุกไหมนะคะ ฝาอบแบบนี้นะคะระหว่างรอขนมอยู่ในเตาอบนะคะ ก็มาเจียวหอมแดงนะคะ ใช้หอมแดงหัวใหญ่ สามสี่ หัวนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันประมาณ สามช้อนโต๊ะ คั่วไปจนเจียวไปจนหอมเหลืองนะคะ ใช้ไฟอ่อน เริ่มแรกใช้ไฟกลางแล้วก็พอเหลืองแล้วก็ลดเป็นไฟอ่อนนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที สีสวยเลย เราแยกหอมเจียวเมื่อกี้นี้ เป็นส่วนหอมกับน้ำเจียวหอมนะคะ ก่อนอื่นเอาน้ำเจียวหอมมาทา ผิวหน้า ที่อบมาใหม่ๆ เพื่อจะได้ไม่แห้งนะคะ ใช้แปรงก็ได้ หรือจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ ทาบางๆให้ทั่ว หลังจากนั้นก็เอาหอมเจียวนะคะ มาโรยหน้า อาจจะโรยเป็นหย่อมๆตามที่เราจะตัดก็ได้นะคะ เพื่อเราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หั่นแล้วเป็นแปดชิ้นนะคะ เป็นสามเหลี่ยมฐานโค้งแปดชิ้น พร้อมเสิร์ฟนะคะ ต่อไปมาชิมกันนะคะ เอาชิ้นนี้นะคะ อ่า มาดูกันค่ะว่าอร่อยไหมเอ่ย อร่อยค่ะ หอม หอมหัวหอมเจียวนะคะ หวานน้อย หวานอ่อนนะคะ มัน มันพอสมควร มันกะทิและมันถั่วนะคะ จะลดไม่หวานจัดนะคะ เพื่อสุขภาพกินหวานน้อยเค็มน้อยนะคะ ทำรับประทานนะคะใช้ได้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ